อย่างนี้ High Frame Rate Mode นะครับ แล้วก็พวกCloud Shadow เนี่ยใส่เต็มหมด เอฟเฟกต่างๆนะครับ ใส่ทุกอย่างหมด HD Display นะครับ ปรับเป็น Ultra Display Quality ปรับสุดนะครับ ภาพเงาแสงอะไรนี่คือมาครบหมดเลย แล้วก็ frame rate ตอนนี้นะครับ
Deployed in 5 seconds.
เห็นไหมเอ่ย frame rate นะครับ ก็วิ่งอยู่ที่ 56 58 เลยนะครับ มี 59 frame rate อะไรเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยล่ะ ตอนนี้ผมอยู่กับมือถือ Redmi 9C นะครับ มือถือสเปครุ่นเล็กมากๆประมาณหนึ่งนะครับ ผมราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ สเปคของมันก็คือชิป CPU เนี่ยเป็น MediaTek Helio G35 นะครับผมให้ความเร็วอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับผมเป็น 8 core นะครับ Octa Core ด้วยความที่ว่าราคามันถูกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้คาดหวังที่จะใช้งานมันจริงจังสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือลองไปถ่ายรูปมาละ คุณภาพของรูปถ่ายเนี่ยสมราคาเลยนะครับ คือไม่ได้ดีเลิศเลออะไรมากมายนะครับ กล้องที่ให้มาเนี่ย คือ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แต่จุดเด่นที่น่าสนใจที่ผมชอบรุ่นนี้นะครับ อยากจะลองเอามาใช้ดูก็คือ ตัว body มันเนี่ยครับ ดูสิ สีมันสวยนะ เป็น body ด้านนะครับ สีส้ม แล้วก็จอเนี่ยครับค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ จอ ขนาด 6.3 นิ้วมั้ง น่าจะประมาณนี้นะครับ ใหญ่มากๆประมาณหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเรื่องของเกมนะครับ ทีแรกเนี่ยสเปคเท่านี้เนี่ยผมไม่คาดหวังเลยว่าเกมเนี่ยมันจะเล่นอะไรได้นะครับ เล่น RoV กันดูดีกว่า เนี่ยครับตอนโหลดเริ่มต้นของ RoV เนี่ยมันก็จะกินเวลานานนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครใช้เครื่องที่เร็วๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามันโหลดเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะแอบกินเวลาโหลดนิดนึง ประมาณนี้เลย นะครับ เสียงลำโพงอะไรก็ถือว่าดีประมาณนึงอันนี้ผมเปิดดังสุดเลยละกัน ตอนโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยครับ มันจะยังไม่สามารถคลิกอะไรได้นะครับ จิ้มก็ยังแบบมีอาการแหลกๆบ้างนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ผมปรับไว้เปิดสุดนะครับ ทั้งหมดแล้ว ซึ่งลองเข้าไปดูก็ได้ว่าผมปรับอะไรไว้บ้างนะครับ อย่างนี้ High Frame Rate Mode นะครับ แล้วก็พวกCloud Shadow เนี่ยใส่เต็มหมด เอฟเฟกต่างๆนะครับ ใส่ทุกอย่างหมด HD Display นะครับ ปรับเป็น Ultra Display Quality ปรับสุดนะครับ ซึ่งเวลาปรับขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถามว่ามันจะกินแบตเพิ่มขึ้นนะ เอาเหรอ ผมก็ปรับไปนะครับ Particle ความละเอียดของ Texture เนี่ยปรับ เต็มนะครับ สุดเลย แล้วก็อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมดูดีกว่า ตอนนี้แบตเหลืออยู่เท่าไหร่ 99% นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ไปลองดูตัวละครกัน นี่ครับ ตัวละครก็จะเป็น แบบ ความละเอียดเต็มเห็นไหม ก็ลื่นไหลอยู่นะ หมุนเร็วๆนะครับ ลองเลือกเป็นตัวอื่นได้ไหม เป็นมอทอสนะครับ
One kiss is all I ask.
ก็ลื่นไหลดี จะลองเป็นตัว อะไรดีฮะ เป็นยอนไหมยอน skin หนึ่งมันจะโหดๆอ่ะ เดี๋ยวนะ
The sun god. The night is long indeed.
Skin อันเนี้ย
The world is.
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อาจจะเห็นว่ามันมีกระตุกบ้างเล็กน้อย แต่รวมๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือปรับสุดทุกอย่างหมดแล้วนะ เดี๋ยวลองมาเล่นสักเกมดูดีกว่าครับ Casual Match เอาแมตช์จริงเลยนะ แล้วก็ลงเลยครับ เป็นไง ทุกอย่างมันก็ลื่นไหลเร็วดีนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เลือกเกมเลือกตัวละครอะไรนี่คือทำมาดีโอเคหมด อันนี้ครับหน้าโหลดเนี่ยปกติก็คือถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ยมันก็จะโหลดแบบแซงๆใช่ป่ะ แต่นี่ครับ Redmi 9C ครับ คนอื่นเขาโหลดกันไปประมาณนึงแล้ว อันนี้ก็ยังโหลดช้าอยู่นะครับ เพราะว่าของเราอาจจะโหลด texture ทุกอย่างไว้สุดนั่นเอง อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับคนอื่นเขาโหลดเสร็จหมดละเรายังโหลดไม่เสร็จเลย เพราะ texture อะไรเราปรับสดหมดเลยครับ ก็เลยต้องใช้เวลาโหลดแต่ก็คือทันนะเห็นไหม
Arena of Valor.
ภาพเงาแสงอะไรนี่คือมาครบหมดเลย แล้วก็ frame rate ตอนนี้นะครับ
Deployed in 5 seconds.
เห็นไหมเอ่ย frame rate นะครับก็วิ่งอยู่ที่
Prepare to engage.
56 58 เลยนะครับมี59 frame rate อะไรเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยล่ะ อันนี้แมตช์จริงนะครับ
Time to gather some intel. Come to my turn. I'll protect you. Information is key.
สังเกตว่ามีตัวละครสัก4ตัวเนี่ยก็ frame rate ก็วิ่งอยู่ประมาณ47นะครับ
Revolution easy.
First blood!
แล้วหญ้าอะไรเงี้ยครับเห็นไหม
An ally has been defeated.
สวยหมด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
รอแป๊บหนึ่ง
My life is 5% luck and 95% just doing it. Time.
You have been defeated.
อ้าวตายเลย ประมาทไปหน่อยนะครับ
Enemy double kill.
เนี่ยอันนี้ก็คือ frame rate ก็โอเคอยู่นะ
An enemy has been defeated.
45 55
Nina ho nataparen ivaltane.
ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยผมว่าโอเคนะครับ คือดังดีใช้ได้กำลังพอดีเลยปรับสุด ตัวเครื่องนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยมีอุ่นนิดๆนะ แต่ไม่ถึงกับร้อน จี
Come to my turf, and I'll protect you. I'll let my
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. You have defeated an enemy. Shut down.
กวาดเรียบ
Life on the street.
An ally has been defeated.
Feel the sun
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been defeated. You have been defeated.
อ้าว double kill ซะงั้น
Down. Double kill.
ฝั่งนู้นก็แอบโลภมากไปหน่อยนะครับ เนี่ยแต่สังเกตว่าคือเล่นแมตช์จริงๆเนี่ยครับ ไม่มีกระตุกหรือ
An ally has been defeated.
ว่าหงุดหงิดเลยนะ สามารถเอาตัวรอดได้สบายๆครับ
Time flies.
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. You have been defeated.
เรียกว่ามารุม บนกันหมด
Tower has been destroyed.
การแตะเมนูอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตอบสนองได้ดีเยี่ยม
Isn't but valor.
Your tower has been destroyed.
Kratos has been defeated.
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
My life is 5% luck, 95% skill. All right.
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
Fire!
Your team has destroyed a tower.
Time flies.
Enemy bloodbath. Shut down.
I'll let my cannons do the talking.
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
Information.
An enemy has been defeated.
เอาป้อมเอาป้อม
Your team has destroyed a tower.
My life is 5% luck, 95% just doing it.
Enemy onslaught.
Come to my
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
Time flies. All right. Kratos has been defeated.
Revolution not easy.
An enemy has been defeated.
Time to gather some intel. Information is key.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy dominating.
ป้อมป้อมป้อม
Double kill. Shut down. Your tower has been destroyed. Shut down. Shut down.
All right.
Your team has destroyed a tower. Onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Come to my
Triple kill.
I'll protect you. Time to gather some intel.
Ace. An enemy has been defeated.
Has fallen into the abyss. All right.
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
Shut down. An ally has been defeated.
โอ้โอ้โอ้
My life is 5% luck, 95%. Dragon Kratos has been defeated. I'll let my cannons do the talking. Slayer has been defeated. I'll protect you. The great dragon has been summoned.
Dominating. Double kill. Triple kill.
Time to gather some.
An ally has been defeated. Legendary.
<laughs> หัวร้อนกัน เนี่ยภาพปรับสุดสวยไหม ไอเสียงไอตัวง่วงๆนั่น ก็ประมาณนี้แหละครับ ROV ปรับสุดนะครับเกมหนึ่ง อ้าวได้ MVP ซะงั้นนะครับ แล้วก็ frame rate ต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ แต้มก็ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูแบตซิว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้แบตปรับสุดก็เหลือ 94% นะครับ เมื่อกี้จาก 99 ก็ลดลงมาเหลือ 94 ก็เท่ากับเล่นเกมหนึ่งปรับสุดเนี่ย ก็ใช้ไปประมาณ 5-6% นะครับผม ตามที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้เลย เมื่อวานนี้เล่นไป 4 ชั่วโมงอะครับ แบตยังไม่หมดเลยเพราะว่าแบตตัวมันเนี่ยมีความจุถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับ แต่เป็นชาร์จ USB แบบ มินิไอ้ micro USB นะครับ เป็นการชาร์จแบบ micro USB แล้วก็ชาร์จแค่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ไม่มี quick charge เป็นชาร์จธรรมดา ก็อาศัยว่าแลกไปด้วยกับการที่ได้แบตเยอะขึ้นนะครับ แบต 5,000 ก็จะช่วยทำให้มันสามารถที่จะรักษาความแบบความอึดของมันไว้ได้นะครับผม ส่วนเกมเนี่ย เท่าที่ลองดู RoV เมื่อกี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวลองอีกเกมหนึ่งครับ Honkai Impact ตัวภาพมันเนี่ย มันค่อนข้างจะมีความละเอียดของโมเดลนะครับ เนี่ยดูดิ แค่ฉาก preload ก็ออกอาการแบบว่าต้องมีกระตุกหน่อยๆแล้วครับ แล้วก็คมชัดมากๆ เห็นไหมเกมมันเป็นแนวตัวละครภาพสวยๆนะ ตัวละครมีแบบโมเดลแบบดูน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้ผมต้องกดอะไรมันปะ Attack นะครับ คือภาพมันสวยดีนะ ฉากเฉิกนี่ยังกับหลุดมาจากพวกอนิเมะเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครเสียงอะไรเงี้ย ดูเพราะดีแต่ดูน่าจะเป็นเกมที่กินทรัพยากรมากๆเลยทีเดียว เนี่ยครับ
任せて。
เนี่ย
ロク
ตัวละครก็จะวิ่งท่าเหมือนนารูโตะนะครับ
へ行くのよ。迷っちゃいそう。
นี่เหมือนจะอยู่ใน tutorial นะ
なめるなよ。
ภาพสวยดีครับ
ボロボロなやつ。
วิ่งเป็นท่านารูโตะเลย
あやいさー。
แล้วศัตรูอยู่ไหนเนี่ย เราต้องวิ่งไปที่ checkpoint อ๋อนั่น
我の前に立ちふさがる愚か者め。
ประมาณนี้แหละครับ ในส่วนของตัวเกม Honkai Impact 3 นะครับ
塩はいらない。
ประมาณนี้ผมเล่นไม่ค่อยถนัดอะเกมแนวนี้เนาะแต่ก็ถือว่าลองให้ดูแล้วกันครับผม ฉากเหมือนอนิเมะจริงสวยจริงนะครับ เอฟเฟกต์อะไรนี่คือสวยหมดเลย ซูมตัวละครได้ไหม ไม่น่าจะได้นะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ เล่นโซเชียลอะไรเงี้ยได้หมด โหลดเร็วนะครับ ทุกอย่างดีหมดเลย เนี่ยแตะหน้าจอลื่นปื๊ดเห็นไหม โหลด feed แบบสบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดู YouTube อะไรก็ได้สบาย เดี๋ยวว่าหลังเดี๋ยวมาทดสอบเรื่องประสิทธิภาพดีกว่าครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ทดสอบเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผม วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ